นะครับ ลูกแม่นี้นะครับ อยู่มัดขาแดงเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด6ตัว6ตัวนี้นะครับ อันไหนเป็นลูกพ่อนี้นะครับ นี่ ลูกพ่อนี้นะครับ พ่อนี้เป็น สายแสนกลนะครับ เป็นหลานเลนแสนกลนะครับ ครับพ่อตัวนี้นะครับ อันนี้คือแม่นี้นะครับ เป็นลูกเรามหานครนะครับ อันนี้คือลูกมัน6ตัวนะครับ แบ่ง ครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ นี่นะครับ พ่อเขานะครับ พ่อเขาก็มีแนวทางนะครับ อายุมากแล้วแต่ก็มีแนวทางให้ดูนะครับ สำหรับ3ตัวนั้นเป็นตัวเมียสาวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็แบ่ง3ตัวเลยนะครับ ยกเลยนะครับ นะ2เท่า นะครับ ก็ลองทักเข้ามานะครับ3ตัวนี้นะครับ2เท่า นะครับ กับแม่นี้ แม่นี้นะครับ แม่นี้ ก็แบ่งครับคือฟักซ้อน ตอนนี้ฟักซ้อนอยู่นะครับก็เลยดึงออกมาขังไว้นะครับ ทำให้ไข่แตก นี่ครับแม่นี้นี่ครับ นี่2ตัว1ตัวนี่ นี่ครับ อันนี้แม่นี้ ขายกนะครับ ยกแล้วครับ6ตัวนี้ยกเลยนะครับ ยกคอก ครับไม่ผิดหวังนะครับ พี่น้องเอาไปทำสายได้เลยนะครับทำสายได้เลยนะครับลองทักเข้ามา ไม่แพงอย่างที่คิด 0996062107